สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่ DMZ The Mark Media on Zoom นะคะ ในช่วงนี้เรามาพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันที่เราจะได้มาฟังเรื่องราวดีๆนะคะ ของไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยค่ะ ส่งหัวใจทักทายนะคะ สมาชิก Zoom ที่เข้ามารับฟังเรียบร้อย เราก็สามารถที่จะมาทักแชทพูดคุยกันผ่านที่หน้าจอได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มารับฟังเรื่องราวดีๆกันค่ะ ซึ่งรายการ Zoom Idol นะคะ ก็เป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านนั้นได้มาฟังเรื่องราวของ Idol นะคะ ที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยค่ะ มาพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ที่ปรับใช้แล้วชีวิตมีความสุข แล้วก็ประสบกับความสำเร็จ มาแบ่งปันพูดคุยให้เราได้ฟังกันด้วยนะคะ ซึ่ง Zoom Idol ของเราในวันนี้ค่ะ ก็เป็นลูกหลานหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาอาจารย์ ที่ได้มีโอกาสมาศึกษาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย รวมถึงคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ จนทำให้ชีวิตนั้นมีเส้นทางในการดำเนินชีวิตของตนเอง ครอบครัวก็ถูกต้องแล้วก็ดีงามนะคะ วันนี้ค่ะก็พร้อมแล้วที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับสมาชิกซูมได้รับทราบกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับคุณลำดวนพุกกอดหรือว่าคุณปาค่ะ ดูแลคนชราและกำลังเรียนผู้ช่วยพยาบาล และผู้มีบุญจากวัดพระธรรมกายคอซัวลุสโกประเทศเดนมาร์ก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพิธีกรและสวัสดีสมาชิกซูมทั่วโลกค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่ปานะคะ ที่จะได้มีโอกาสพูดคุยสัมภาษณ์กันนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ที่เดนมาร์กบรรยากาศหรือว่าบรรยากาศทั้งในประเทศแล้วก็บรรยากาศในการสั่งสมบุญนะคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ประเทศเดนมาร์กก็เป็นโควิดกันปกติแล้วค่ะ <laughs> ที่ไม่เพราะว่าเขาเปิดประเทศกันแล้วค่ะ
อืม
ตอนเนี้ย
อืม
ก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศก็เริ่มอากาศดี
อืม
อากาศก็ แดดมีแดดค่ะ อบอุ่นค่ะ
อืมนะคะ ก็คือสถานการณ์โควิดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเอาอยู่แล้วนะคะ ก็คือใช้ชีวิตร่วมกับโควิด สิบเก้า ได้แล้วนะคะ แล้วก็
ค่ะ
บรรยากาศการสั่งสมบุญก็ alert เบิกบานอย่างที่คุณปาอยู่ตรงนี้ก็คือที่วัดพระธรรมกายคอโซลุสโกใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมตรงนี้ในส่วนที่พี่ปานั่งอยู่นี่ห้องอะไรคะ
เออค่ะ อันนี้คือห้องหลวงปู่ค่ะ ห้องหลวงปู่โสจันทสโลค่ะ
อืม โอ้โห
ใช้ใช้สำหรับเอ่อเผยแผ่วิชาธรรมกาย
อืม
เอ่อสำหรับนั่งสมาธิที่ว่าแค่สิบคนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมก็คือ
แค่สิบยี่สิบได้ค่ะ
โอ้คือจะบอกว่าบรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ ก็เลยสอบถามเพราะว่ายังไม่ได้มีโอกาสเนาะเดินทางไปที่วัดพระธรรมกายคอโซลุสโกเผื่อสมาชิก
ค่ะ
Zoom เห็นก็จะได้อ๋อพอทราบบรรยากาศของห้องนะคะ ทีนี้ค่ะอยากที่จะให้สมาชิก Zoom ได้รู้จักกับพี่ปลานะคะที่ทำหน้าที่อยู่ที่นั่นนะคะ ตัวตนค่ะก่อนที่พี่ปลาจะได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายอัธยาศัยหรือว่าความสุขในชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เมื่อเมื่อก่อนเอ่อเมื่อก่อนที่ทำงานที่อยุธยานะคะ ก็เอ่อก็ผ่านวัดทุกวัน
อืม
เอ่อไปเอ่อผ่านผ่านวัดไปที่เอ่อฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอะค่ะ ไม่รู้จักวัดพระวัดพระธรรมกายค่ะ แล้วก็พอได้มาที่ประเทศเดนมาร์กก็ถึงได้รู้จักวัดวัดพระธรรมกายค่ะ ก็เพื่อนแนะนำให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไร
อืม
เรามาเราไม่มีใครเนาะเราก็เหมือนอยากทำบุญอะไรเงี้ย แล้วก็เพื่อนเขาก็เอ่อมีเพื่อนคนหนึ่งเขาแนะนำให้สร้างองค์พระ ไม่เขาเขาพูดบุญเรื่องสร้างองค์พระอะไรเงี้ย เราก็เอ๊ะเราอยากทำองค์พระอะไรเงี้ย แต่เราไม่มีตังค์เลยอะไรเงี้ย แต่เราคือภาวนาไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ถึงได้ไปเจอวัดพระธรรมกายที่ที่ฝั่งยุแลนด์นะคะ
อืม
ไม่ใช่ตรงนี้อะค่ะ
อืม ค่ะทีนี้ต้องถามพี่ปาก่อนนะว่าแล้วตอนที่ระหว่างก่อนที่จะมาเจอวัดเนี่ยนะคะอยู่ที่เมืองไทยได้ซึมซับวัฒนธรรมชาวพุทธหรือว่าพื้นฐานของความเป็นชาวพุทธของพี่ปาประมาณไหนบ้างคะ
เออก็เป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นชาวพุทธเอ่อตามพระพุทธศาสนาตามที่ว่าว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพ่อแม่พาไปอะไรเงี้ยเราก็รู้แค่แค่นั้นเราไม่ได้รู้ลึกถึงว่าเราเกิดมาทำไมแล้วตายเราไปไหนอะไรเงี้ยไม่รู้เป้าหมายชีวิตของของเราอะค่ะไม่รู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะ
อืม อืม อืมแต่ก็คือก็คือเกิดมาใช้ชีวิตก็คือได้มีโอกาสเข้าวัดบ้างแล้วก็ก็ต้องทำงานเนาะก็พูดง่ายๆว่าชีวิตทั่วๆไปเลยความสุขในตอนนั้นเป็นยังไงคะความสุขในชีวิตตอนที่ก่อนที่จะได้มีโอกาสมามารู้จักกับวัดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ มันเป็นความสุขแบบชาวโลกนะคะ ความสุขแบบเราไปเที่ยวเช้ากินเช้าเที่ยวกลางวันเอ่อเย็นกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะทำงานเช้ากลับบ้านทำงานกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะแค่เนี้ย
อืม อืม
เอ่อก็เป็นความสุขแบบโลกๆนะคะ
อืม ก็คือความสุขทั่วไปเนาะที่ก็อาจจะสุขบ้างทุกข์บ้างแล้วแต่บางวันที่เราจะได้เจอกับปัญหาหรือว่าบางทีไม่เจอปัญหาก็จะมีเรื่องราวดีๆอะไรอย่างนี้ก็ปนๆกันไปทีนี้พอได้มีโอกาสมาที่เดนมาร์กแล้วมีคนรู้จักแนะนำให้รู้จักกับวัดแล้วตั้งใจที่จะทำบุญก็คือการสร้างองค์พระทำไมตอนนั้นที่ไปเดนมาร์กแล้วรู้สึกว่าขวนขวายอยากที่จะมาวัดทำบุญทั้งทั้งที่อยู่เมืองไทยเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะไปทำบุญผ่านวัดทุกวันยังไม่เคยเข้าวัดเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าทำไมไปเดนมาร์กถึงอยากเข้าวัดอะคะ
ก็พอเหมือนเราเหมือนเราอยากมีที่พึ่งอะค่ะเรามาอยู่ตัวคนเดียวที่ที่เมืองนอกเนาะแล้วเราก็เอ่ออยากทำบุญอย่างเงี้ยเอ่อแฟนก็เลยบอกว่างั้นงั้นเดี๋ยวพาไปโคเปนโคเปนฮาเกนโคเปนฮาเกนก็จะมีวัดเอ่อพุทธเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอดีเรามาเจอเอ่อ เพื่อนนะคะที่เขาแนะนำให้ให้ที่เขาบอกเล่าเรื่ององค์พระนะคะก็เลยได้มาแล้วพอพอได้มาแล้วเราก็
อืม
เออ เออ ได้เห็นวัดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เอ่อพอเราได้มาเห็นวัดเนาะเราก็ไม่เห็นวัดมาธุดงค์ปีใหม่อะค่ะ ก็ เออเราก็ชอบในหมู่คณะเนาะแต่ว่าเหมือนเหมือนถ้าเกิดสมมุติว่าคนน่ะถ้าเกิดเอ่อไม่มีกัลยาณมิตรนะคะ เอ่อแค่ชวนมาวัดเนี่ย เอ่ออาจจะแค่มาวัดปีละครั้ง
อืม
แล้วก็ไม่มาต่ออะไรเงี้ยแล้วก็มาทำบุญแค่วันเกิดอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอดีเอ่อ เอ่อมีพี่กัลยาณมิตรคือพี่ล้อมดัสลัดนะคะคือพี่เขาจะแนะนำแบบว่าส่งธรรมะหลวงพ่อหลวงปู่คุณยาย แล้วก็ ค่อยตามมาด้วยป้าจี้แล้วก็ป้าใส
อืม
จะไม่จะไม่เอาป้าจี้ป้าใสมาก่อนเพราะว่าบางคนคือจะฟังธรรมะป้าจี้ป้าใสเลยไม่ได้เพราะว่าอาจจะแบบว่าคิดลบไปเลยอะไรเงี้ย ต้องต้องเรียนรู้ศึกษาประวัติวัดก่อนนะคะ
อืมก็คือสร้างความเข้าใจให้กับตัวเองก่อนว่าวัดพระธรรมกายเป็นอย่างไรคำสอนของครูบาอาจารย์เป็นอย่างไรแล้วก็เพิ่งจะได้มีโอกาสศึกษาแล้วทีนี้พอได้มีโอกาสมาวัดครั้งแรกมาอยู่ธุดงค์อยู่กี่วันคะแล้วแล้วตอนนั้นรู้สึกประทับใจอะไรบ้างที่มาวัดครั้งแรกอะค่ะ
ก็พอพอ ค่ะ ค่ะ ทุธุดงค์ปีใหม่ก็เอ่ออาทิตย์หนึ่งค่ะ
อืม
เอ่อ ค่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะก็ประทับใจคือหมู่คณะค่ะคือเขาพูดแบบด้วยปิยปิยวาจาเนาะแล้วก็แบบการสวัสดีอย่างเงี้ยเราเราไม่เคยเห็นแต่ มันก็เป็นเอ่อการสวัสดีของของคนไทยแต่ว่าคือเรามือแข็งนะคะเราเป็นคนที่แบบ
อื ม
นิดนึงอะไรเงี้ย <chuckles> แล้วก็คือเอ่อแล้วก็ความสะอาดเงี้ยค่ะก็ชอบเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืม ครั้งนั้นอยู่ถึง เจ็ด วันเลยนะคะ แน่นอนว่าอยู่ธุดงค์ต้องได้ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่เราได้ปฏิบัติธรรมครั้งแรกในชีวิตเลยเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อตอนตอนนั้นยังไม่รู้ว่าอ่านั่งสมาธิเนี่ยเป็นยังไงแล้วพอพอเราได้สวดมนต์แล้วเราได้สวดมนต์ตอนเย็นเสร็จแล้วเราไปนอนเอ่อนั่งสมาธิสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จแล้วเราไปนอนเหมือนเหมือนตัวลอยอะค่ะเหมือนตัวลอยแล้วคราวนี้เอ่อเราไม่รู้อะค่ะเรากลัวว่าเราจะตาย <chuckles> เราก็เลยลุกขึ้นนั่งเงี้ยก็เลยบอกอุ๊ยเป็นไรเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เลยโทรเอ่อไม่ได้โทรก็บอกแฟนว่าเหมือนฉันจะตายเลยอะไรเงี้ยแล้วพอแบบอันนี้ก็ผ่านไปเนาะแล้วก็พอพอได้มาศึกษา
อืม อืม อืม
ดี โอ ยู ได้เรียน
อืม
ดี โอ ยู ถึงได้รู้ว่าอ่าได้อ่านประวัติของเอ่อเอ่อพระอานนท์นะคะที่ว่าตอนขณะเข้าถึงธรรมอ่ะที่ว่าล้มตัวลงนอนแล้วเข้าถึงธรรมน่ะไอ้นั้นเราถึงได้รู้อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ก็คือจากประสบการณ์ครั้งนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้ละทิ้งเนาะ ก็คือศึกษาต่อเพื่อให้มั่นใจว่า
ค่ะ
อ๋อ ที่เราเป็น ที่เราได้มีโอกาสเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไร คือหาเหตุหาผล แล้วก็หาคำตอบให้กับตัวเอง ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม แล้วมีโอกาสได้เดินทางมาสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่องไหมคะ แล้วก็ เอ่อ ประทับใจใน ใน อ่า สิ่งต่างๆของวัดพระธรรมกายคอโซลุสโกอะไรบ้างคะ
ค่ะก็เอ่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะไม่มีวัดที่โคเซลุสโกใช่ไหมคะจะมีที่วัดจุสเมนแล้วก็ไปบูชาเขาพระกันทุกเดือน
อืม อืม
ทุกต้นเดือนค่ะต้องนั่งรถไปฝั่งโน้นแล้วพอปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ามีวัดพระธรรมกายโคเซลุสโกตั้งขึ้นเนาะแล้วก็คือแบบว่าเอ่อวัดร้อยปีอะค่ะมันมันทรุดโทรมไปหมดเลยแล้วก็เราก็มาช่วยรวมพลังกันซ่อมวัดอะค่ะซ่อมแซมวัดจนได้มาเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบในทุกวันนี้ค่ะ
อืม อืม นะคะ
อันนี้คือวัดวัดที่ยูสเมนต์นะคะไอ้ที่ปีหลังคาค่ะ
อืม นะคะ คือความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เราได้มีโอกาส นอกจากที่เราสั่งสมบุญแล้ว เราก็มาช่วยแรงกายด้วยเนี่ยนะคะ ช่วยดูแลซ่อมแซมวัดอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะปลื้มค่ะเพราะว่าเราคือเราเป็นอดีตผู้ชายแล้วเราก็แล้วตอนนี้เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะแล้วเราได้มาสร้างแล้วได้เป็นเห็นภาพแบบสำเร็จแบบเนี้ยคือปลื้มนะคะคือเราทำได้ไง <chuckles>
อืม อื ม อืมคือ
ก็ค่ะก็ เอ่อคือคือปลื้มปลื้มหลวงพี่พระครูคือท่านแบบว่าท่านเอ่อ ท่านสอนให้แบบว่ารักในหมู่คณะแล้วการทำงานเป็นทีมอะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ช่วยเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกอะไรเงี้ย แล้วก็มีอีกเอ่อ
อืม
เหมือนแบบเอ่อ การอธิษฐานจิตเนี่ยยังยังไม่รู้เลยนะว่าอธิษฐานยังไงแต่อธิษฐานไปแล้วขอให้เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกนะคะ
อืมนะคะอาจากเห็น
แต่ก็ไม่รู้ว่าอธิษฐานแต่อธิษฐานไปก่อนนะคะ
ค่ะจากที่เห็นในภาพก็คือไม่ได้เข้าวัดคนเดียวแล้วคราวนี้พาเทพบุตรข้างกายมาแล้วก็มีลูกสาวด้วยตรงนี้เวลาที่เอ่อพี่ป่าไปอธิบายบอกเขาเนาะเทพบุตรข้างกายในเรื่องของว่าเราเป็นชาวพุทธอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีความเข้าใจยังไงบ้างกับกับเอ่อการที่เราได้มีโอกาสเป็นชาวพุทธแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เอ่ออย่างเทพบุตรเนี่ยเขาเขาไม่เชื่อศาสนาอยู่แล้วใช่ไหมคะเขาเป็นคนไม่มีศาสนาแล้วพอเราเอ่อพอเราเข้ามาที่วัดเขาก็เป็นคนพาเราเข้าวัดละค่ะแต่แต่เขายังไม่เชื่อเรื่องบุญอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยอธิบายแบบอธิบายแบบแบบแบบ
อืม อืม อืม
เออ <chuckles> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอธิบายแบบขอขออนุญาตนะคะเออเราก็บอกเขาว่าอ่าเธอไม่เชื่อเรื่องบุญใช่ไหมเนี่ยเธอเธอเคยตดใช่ไหมแล้วเธอ เธอเห็นตัวตดไหมเธอไม่เห็นใช่ไหม
อืม
นั่นแหละแล้วเธอได้กลิ่นใช่ไหม
อืม
มันนั่นแหละเธอได้กลิ่นนั่นแหละคือเหมือนกันกับบุญเธอมาทำบุญเธอมีความสุขเธอไม่เห็นตัวบุญแต่เธอมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็มาช่วยช่วยงานเผยแผ่
อืม อืม
ช่วยซ่อมวัดด้วยค่ะ
อืม
ก็เข้ามาทุก งานกฐินอย่างเงี้ยเขาก็มาอะไรเงี้ยค่ะ
เออคือวิธีการอธิบายของพี่ปานี่เห็นภาพเลยนะคะ
แล้วเขาก็
<laughs> คือเห็นภาพชัดจนทำให้เขาเข้าใจได้แบบนี้เลยเห็นบอกว่าได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมด้วยเออตรงนั้นชวนเขายังไงคะถึงได้มีโอกาสพาเขาไปนั่งสมาธิอะค่ะแล้วไปนั่งสมาธิในโครงการอะไรยังไงคะ
ค่ะ เอ่อก็ก็มีโครงการปฏิบัติธรรม The Mister Way ใช่ไหมคะ ก็เอ่อก็บอกเขาบอกว่าเนี่ยเธอรู้ไหมเอ่อเราไม่มีตังค์ใช่ไหมแต่เราสามารถทำทำบุญนั่งสมาธิได้นั่งสมาธิเนี่ยมันคือฟรีอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาก็มากับเราอย่างเงี้ยค่ะ พอเขามานั่งสมาธิแล้วเขาก็เห็นดวงดวงใสๆอะค่ะ
อืม
เขาก็ เออดูดูแบบเออ เออเขาเขาเขาแบบอบอุ่นนะคะดูอบอุ่นขึ้นแล้วก็มากับเราตลอดเนี่ยมากับเราตลอดต่อเนื่องเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ห้ามการมาวัดของเราด้วยค่ะ
อ๋อ เขาเคยบอกไหมคะว่าพอเขานั่งสมาธิแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างอะค่ะ
ก็ก็ถามเขาว่าเธอเธอเอ่อหลวงหลวงพี่จะให้วาดภาพเนะคะเขาวาดเหมือนเหมือนเป็นเอ่อเหมือนเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีอะไรอยู่ข้างในอะค่ะ
ค่ะ อืม
เหมือนเป็นรูปอยู่ข้างในอะค่ะ
อืม อันนี้คือเขาบอกไหมคะว่าการที่แบบว่าเขาได้นั่งสมาธิมันทำให้เขามีความสุขอย่างเงี้ยค่ะเขาเคยคุยกับพี่ปาไหมคะ
ค่ะ เขาเขาไม่คุยค่ะเขาเขาไม่ได้บอกตรงๆแต่ว่าคือ
อืม อืม
การพูดของเขาเนี่ยค่ะการพูดการที่ที่เขามาแล้วเขาเคารพพระพระสงฆ์อย่างเงี้ยค่ะจากเอ่อเมื่อก่อนเขาก็เป็นคนไม่มีศาสนาใช่ไหม
อืม อืม อืม
แล้วพอเอ่อเราเรามาถวายเพลอย่างเงี้ยเขาอย่างสมมุติเขาทำทำเค้กให้เราอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อเขาก็ไม่ชิมนะคะเขาก็ไม่ชิมก่อนหรือตัดแบ่งก่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาถวายทั้งก้อนแบบนั้นพอแล้วแล้วเขาก็เป็นเหมือนเหมือนเอ่อ
อืม
เป็นเป็นเหมือนเอ่อหน้าต่างพระพุทธศาสนาให้เราอีกทีอย่างเงี้ยค่ะเอ่อเวลาเวลามีคนถามเขาว่าเอ่อวัดเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือเขาก็อธิบายให้เราได้
อืม
เพราะว่าเราเราตอนนั้นเราพูดภาษาแดนไม่ค่อยได้นะคะ
อืมก็คือคอยช่วยอธิบายเป็นเอ่อแบ็คอยู่ข้างหลังให้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
<laughs> นะคอยสนับสนุน
ค่ะ
แล้วก็ คอยที่จะสนับสนุนแล้วก็ซึมซับเนาะเหมือนเขาซึมซับสิ่งที่พี่ปาได้ทำเนี่ยแหละว่า อืมพี่ปาทำให้เขาเห็นแล้วก็พาเขามาเรียนรู้แล้วเขาก็มาเรียนรู้แล้วก็พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วแหละว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันมีความสุขจริงๆแบบที่บอกเนี่ยนะคะแล้วเห็น
ค่ะ
บอกว่าลูกสาวเนี่ย พามาตั้งแต่อยู่ในท้องเลยเหรอคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ ค่ะก็เอ่อตั้งแต่ที่เอ่อเท้าความไปที่วัดเปิดใหม่ๆนะคะที่หลวงพ่อทัตตะท่านท่านมาที่วัดนะคะ
ค่ะ อืม
เอ่อเอ่อแล้วก็ มีคำหนึ่งอ่ะที่ติดอยู่ในใจอ่ะที่ท่านบอกว่าเอ่ออย่าให้อย่าให้พระสงฆ์น่ะไม่มีภัตตาหารฉันนะลูกนะอะไรเงี้ยตั้งแต่นั้นก็คือมาตลอดตอนนั้นยังไม่ได้ท้องน้องแอลฟ่านะคะก็มาตลอดต่อเนื่องค่ะจนจนท้องน้องแอลฟ่าก็พาเขามาจนเอ่อจนคลอดในวัดแทบจะคลอดในวัดอะค่ะ
อืม นะคะคนคนไหนคะพี่พี่ป่า
ค่ะก็คนกลางนะคะ คนคนกลางนะคะ
อ๋อ โอ้โฮตัวเล็กน่ารักมากเลย
ค่ะ
ก็คือมาตั้งแต่อยู่ในท้องเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้
คือคือเราเราเราพาเด็กมามาวัดทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนนะคะพาเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยที่เด็กเด็กคือตอนนี้ยังเด็กๆอยู่เลยค่ะแต่ตอนนี้ก็โตเป็นสาวกันหมดแล้วเจ็ดขวบแล้วค่ะ
อืม โอ้เจ็ดขวบก็ยังเด็กอยู่นะ <laughs> คือกำลังวัยกำลังน่ารักเลยแล้วทีนี้เวลาเวลาพามาวัดอะค่ะเด็กๆเนี่ยเราเราพามาวัดแล้วเรา
<chuckles>
บอกเขายังไงแบบว่าต้องมาวัดนะมาทำอะไรบ้างเขามีความเข้าใจในในวัฒนธรรมชาวพุทธมากน้อยยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ก็ก็เอ่อเราก็จะแนะนำเขาว่าอ่าวิถีชาวพุทธอย่างอย่างใส่บาตรเนี้ยเราก็จะแนะนำเขาบอกว่าให้ใส่สองมือนะเพราะว่าเป็นการเคารพในธรรมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ทำตามเราแล้วก็ให้ให้กราบพระแล้วก็สวัสดีอย่างเงี้ยเจอผู้ใหญ่ทุกท่านก็ให้สวัสดีเขาก็สอนให้เขาเอ่อ
อืม
นอบน้อมถ่อมตนนะคะ
อืมแล้วเราแล้วเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของของลูกเราไหมคะว่าแบบถ้าเทียบเพราะว่าเราก็เลี้ยงลูกในวัฒนธรรมต่างต่างถิ่นเนาะไม่ใช่อยู่ในเอ่อประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะถ้าให้เทียบแบบว่าลูกเรากับเด็กทั่วๆไปอย่างเงี้ยมันมีความแตกต่างเกิดขึ้นไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างสมมติว่าเอ่อแอลฟ่าเนี่ยเขาจะชวนเพื่อนเขาเนาะชวนเพื่อนเขามาเที่ยวบ้านเงี้ย
อืม
แล้วเราก็จะดูดูว่าลูกเราจะเราจะเอาหลักธรรมพระพุทธศาสนามาใช้เลยค่ะว่าเราเอาเอาพาเพื่อนมามาดูแล้วเราก็จะได้ดูว่าคนนี้คบได้ไหมแล้วเป็นยังไง
อืม
เอ่ออย่างสมมติว่า ลูกไปบ้านคนอื่นเงี้ยเราก็จะบอกเขาว่า เราเราไม่เรื่องมากนะลูกนะเราก็ไปเขาให้กินอะไรเราก็กินแล้วก็เราไม่ต้องไปโวยวายกับพ่อแม่เขาอะไรเงี้ยเราก็พูดเพราะๆกับเขาอะไรเงี้ย แต่พอพอเด็กคนอื่นเขามานะคือไอ้นี่แยกได้เลยค่ะว่าเด็กคนอื่นเวลาเขามาบ้านเราอ่ะเขาจะเหมือนแบบโวยวายกับเราว่าอย่างนี้ฉันไม่เอานะอะไรคือคือเขาไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ
อืม อืม
ก็เขาก็ได้ตรงนี้ไปอะค่ะ
โอ้ก็คือฝึกความอ่อนน้อมถ่อมตนให้กับ
ค่ะ
น้องอัลฟาเนี่ยนะคะแล้วได้ได้มีโอกาสมาเป็นอาสาสมัครบ้างไหมคะน้องอัลฟาเพราะว่าเริ่มโตแล้วเนาะแน่นอนว่าพระอาจารย์ท่านจะต้องหากิจกรรมให้กับเด็กๆเพราะเห็นเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้มีน้องอัลฟาคนเดียวมีกันเป็นแก๊งเลยนะคะเป็นยังไงมีงานอาสาสมัครคอยที่จะช่วยเหลือแล้วน้องอัลฟาทำอะไรได้บ้างอะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็งานงานเผยแผ่วิชาธรรมกายของหลวงพี่พระครูก็ ต้อนรับเด็กนักเรียนมาเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธแล้วก็สมาคมต่างๆเนี้ยค่ะมามาที่มาที่วัดมาเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธมานั่งสมาธิอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็น้องแอลฟ่ามาทุกงานเลยไม่มีไม่มีขาดแล้วก็เวลาน้องแอลฟ่ามาก็คือช่วยต้อนรับอะค่ะ
อืม
ช่วยยืนสวัสดีค่ะแล้วก็ต้อนรับแล้วก็เชิญไปที่โต๊ะแล้วก็เดินเวลาเสิร์ฟอาหารเงี้ยค่ะเขาก็ทำกิจกรรมได้ในอย่างภาพเนี่ยค่ะ
อืมตัวตัวเล็กที่สุดเลยเนี่ยนะคะโอ้โห
ก็ ใช่ค่ะ
โอ้แต่ไม่เกี่ยงหน้าที่เลยนะแล้วแล้วเวลาเขาทำเขามีความ
ค่ะ
alert เบิกบานมีความสุขไหมคะ
ใช่ค่ะเขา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 ชอบในการมาเผยแผ่มากบอกว่าไปไปวันนี้ไปต้อนรับแขกนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาก็ มาค่ะแล้วก็เออมีมี ทุกทุกทุกงานเผยแผ่เนี่ยเอ่อ อันเลิศเบิกบานหมดทุกงานค่ะแต่ว่ามีอีกงานหนึ่งคือบอกว่าลืมไม่ลงคงไม่ลืมเลยค่ะเพราะว่าเออ มันจะมีทีมแม่ครัวใช่ไหมอย่างยายเล็กยายน้อยอย่างเงี้ยมามามาเป็นแม่ครัวแล้วก็มีทีมต้อนรับก็มีลุงเอวินมีลุง เพียลุงคนุษอะไรเงี้ย นาทิพย์อะไรเงี้ยประวันเนี้ยทีมทีม ต้อนรับนะคะ พอทีมต้อนรับกลุ่มนั้นเราต้อนรับเสร็จสิบโมงใช่ไหมสิบสิบโมงเขากลับสิบเอ็ดเขากลับบ่ายสองเนี้ยค่ะ เออ แล้วพอกลับปุ๊บ ทีมต้อนรับเราก็กลับกันหมดทีมแม่ครัวเรากลับกันหมดเหลือแต่ทีมแม่ลูกอ่อน
อืม <chuckles>
ทีมแม่ลูกอ่อนก็คือมีแม่ปลาแล้วก็ทีม แม่ออมเงี้ยค่ะเก็บกวาดวัดเนี้ยแล้วพอเอ่อสักพักมีมีเอ่อมีคนมากิ่งกดกิ่งหน้าบ้าน
ค่ะ
บอกถามบอกว่าฉันจะมาฉันนัดมานั่งสมาธิเราก็เลยมองหน้ากันไม่มีใครรับมานี่หนาอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยโอเคไม่เป็นไรเราเอาเขามาก่อนเราเอาเขาเข้ามาในวัดก่อน
อืม
พอเข้ามาในวัดเสร็จน้องแชมป์พาไปออกกำลังกายอะค่ะ
อืม
พาไปออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ทีมแม่ปลาก็ใส่ชุดยังไม่ได้ใส่ชุดขาวค่ะก็ต้องไปเปลี่ยนชุดกันก่อนในช่วงขณะที่ออกกำลังกาย
อืม
แล้วเราก็ไปนิมนต์หลวงพี่ซึ่งท่านท่านกำลังจะส่งพระไอ้ส่งน้ำพระเพิ่งจะมาสวดมนต์ใช่ไหมคะท่านก็ต้องลงมา
อืม
เพื่อเพื่อในการแบบว่านำนั่งสมาธินำเผยแผ่การเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธนะคะแล้วก็พี่จอมคือแบบว่าเป็นเจ้าหน้าที่วัดนะคะต้องไปทำกับข้าวในครัวนะสามอย่างคือเสร็จืมีปอเปี๊ยะมีซุปแล้วก็มีข้าวผัดนะคะสามอย่างคือเสร็จในในระยะที่ว่าหลวงพี่ไปกำลังทำพิธีกรรมอะค่ะแล้วเราก็ส่วนคุณแม่ก็แม่ปากับแม่ออมก็ช่วยกันเสิร์ฟ
อ ม อืม
คืองานนั้นก็เสร็จไปได้ด้วยดีคือส่งแขกกลับประทับใจเอ่ออันเลิศเบิกบานแขกยังไม่รู้เลยว่ามาผิดงาน
อืม
<laughs> แล้วแล้วเราก็เลยเอ่อถามกันว่าใครรับแขกกลุ่มนี้มาเหรอไม่มีใครรับมาแล้วเราก็เลยได้เช็คไปที่วัดที่เดนมาร์กอะค่ะ
ค่ะ
ฝั่งยูแลนด์เขารับงานเอาไว้แล้วคือืแขกมาเข้าวัดเรา
อ ม อ๋อ
<laughs> คือยัง ไปฝั่งนู้นไม่ได้เพราะว่าต้องนั่งต้องนั่งรถไปสามชั่วโมงแล้วก็
อืม
ข้ามสะพานอีกค่ะ
อืม คือแต่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้
ก็
เพราะว่ามีความพร้อม
ค่ะ
คือ
ค่ะแล้วเรามืออาชีพมากต้อนรับแบบมืออาชีพมาก <laughs> ทันเสร็จงาน
โอ้โฮ สุดยอดเลย เอาจริง ๆ ก็คือความเป็นมืออาชีพเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วก็มีความรักในการที่จะทำงานเผยแผ่แบบจริง ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
ที่อย่างที่เห็นก็คือทุกคนช่วยกันในหน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบเพื่อให้งานนั้นสำเร็จ
ค่ะ
แล้วมีความประทับใจเกิดขึ้นไหมคะ เมื่อต้อนรับเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะพอพอส่งแขกกลับเราเราเราคุยกันแบบเราปลื้มปิติอะค่ะว่าเราทำได้ไงอ่ะแล้ว
อืม
คือแบบว่าทุกแม่ทีมเอ่อชุดเอ่อต้อนรับก็กลับกันหมดแล้วชุดเอ่อแม่ครัวก็กลับกันหมดอย่างเงี้ยค่ะคือเราทำได้อะค่ะเพราะว่าเราเอ่อหลวงพี่พระครูท่านก็เอ่อเนียบเฉียบเป๊ะอย่างนี้นะคะเพราะเราก็ทำตามท่านนะคะ
อืม ทีนี้ค่ะต้องถามพี่ปาเลยเนาะว่าพี่ปาเห็นความสำคัญยังไงถึงได้พาลูกเนี่ยนะคะเข้าวัดตั้งแต่เด็กๆ เพื่อจะได้เป็นโน้ตฮาวให้กับคุณแม่ท่านอื่นๆเนาะได้มีโอกาสพาลูกเข้ามาวัดตั้งแต่เด็กๆบ้าง เพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าอุ๊ยพามาเด็กๆเดี๋ยวเด็กจะกวนไหมหรือจะอะไรไหมตรงเนี้ยค่ะอยากให้พี่ปาได้แนะนำสักนิดนึงอะค่ะ
ค่ะก็เอ่อก่อนก่อนที่เอ่อก่อนที่จะเตรียมตัวท้องเนาะก็อ่านครอบครัวอบอุ่นก่อนค่ะ
อืม
อ่านแล้วเอ่อแล้วก็เอ่อเหมือนหลวงพ่อทัตตะท่านก็สอนการแบบว่าพาเด็กเข้าพาลูกเข้ามาวัดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สอนสอนสอดสอดแทรกธรรมะเข้าไปในในเขาขณะที่เขาอยู่ในท้องอ่ะเขาก็ได้รับธรรมะกับเราอะค่ะ
อืม
พอเอ่อเราก็พาเขามานี่คือเขาซึมซับอยู่แล้วค่ะเด็กอ่ะเอ่ออย่าคิดว่าเด็กเขาไม่รู้นะคะไอ้ที่ไม่รู้นะเขาก็เขาก็ได้บุญไปด้วยกับเราเขาก็ได้บุญไปด้วยของเขาอะค่ะ
อืมคือ
ก็สอนให้เขาเอ่อเอ่อรู้จักนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ก็คือ
ค่ะ
อย่าคิดว่าเด็กไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็คือให้เราพามาก่อนเถอะ ให้เขามาซึมซับอะไรดีๆ ที่มันจะเป็น
ค่ะ
สิ่งดีๆในชีวิตเขา เห็นบอกว่าพี่ปาได้ทำหน้าที่ในการเผยแผ่ทางออนไลน์ด้วย ตรงนี้ทำอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เอ่อเอ่อก็ส่วนเอ่ออย่างงานกิจกรรมบุญงานวัดของเราเนี่ยเราก็จะโพสต์ทาง Facebook
อืม
ทาง Instagram ทาง Instagram ทาง YouTube ทาง TikTok เงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เอ่อมีมีเคสหนึ่งคือแบบว่าเราเราโพสต์ไปทาง Facebook เงี้ยค่ะเอ่อน้องเขาไม่เคยเจอกันมาสิบปีแล้วเขามาทักเราอ่ะเขาบอกว่าพี่หนูเห็นภาพพี่น่ะใส่ชุดขาวสวยจังเลยแล้วชุดขาวของเราคือมันมันมันคู่กับใบไม้สีเขียวเงี้ยสวยืมากแล้วน้องเขาบอกว่าถ้าเกิดหนูจะมาวัดธรรมกายอ่ะพี่หนูต้องเป็นเอ่อ
อ ม
เอ่อหนูต้องเป็นสมาชิกวัดไหมหนูต้องจ่ายค่าเงินอย่างนั้นอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ย
อืม อืม
บอกไม่ต้องน้องนี่ช่วงนี้กำลังมีซูมน้องเข้าซูมเลยค่ะ
อืม
คือตอนนี้น้องก็เข้าซูมแล้วน้องก็แบบเปิดใจในการสร้างองค์พระด้วยค่ะแล้วก็น้องก็มาถวายภัตตาหารเพลกับเราด้วยนะ
อืม อืม
มา ถวายทุกทุกทุกวันทุกทุกอาทิตย์อะค่ะ
โอ้โฮ นะคะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าพี่ปาได้ทำหน้าที่สร้างความเข้าใจถูกต้องเนาะ เพราะบางคนเขาอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้ว่า โอ้ การมาเข้าวัดเนี่ยมันจะต้องเตรียมอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่าในฐานะที่พี่ปาก็มาวัดแล้วมาพิสูจน์แล้วก็ได้แนะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้เขาได้ทราบ ตอนนี้ก็คือเขาก็มีโอกาสมาวัดมาสั่งสมบุญด้วยตัวของเขาเองแล้วด้วย ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ค่ะพี่ปาคะเวลากระชั้นเข้ามาแล้วนะคะ ก็พี่ปาเองก็เลือกเส้นทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็พาครอบครัวกันมาเนี่ยนะคะ ต้องสอบถามว่าความรู้สึกจากใจค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่ปลาแล้วก็ครอบครัวบ้างคะ
ค่ะก็วัดวัดธรรมกายได้ให้เป้าหมายชีวิตในการรักษาศีลเจริญภาวนาแล้วก็สวดมนต์นะคะก็เราก็ได้นำมา ใช้ในชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ อย่างยกตัวอย่างเราเอาสมาธิมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็คือเวลาเราเลี้ยงคนแก่เงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ เหมือนเอาสมาเหมือนเหมือนเหมือนบอกเขาบอกว่าเอาเอาบทสวดมนต์อะที่คนใกล้จะตายนะคะ
อืม
ก็เอาเอาบทสวดมนต์ให้เขาฟังแล้วเขาก็สงบลงอะค่ะแล้วก็
อื ม
นอนนอนแบบแบบนอนนิ่งอะค่ะ
อืม
แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งก็คือเขาก็ หายใจไม่ออกเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าเราก็เปิดบทสวดมนต์เอ้ยบทนั่งสมาธิที่หลวงพี่เป็นภาคภาษาเดนมาร์กอะค่ะให้เขาฟังแล้วเขาก็เหมือนหายใจไม่ไม่คล่องอะค่ะแล้วก็บอกให้เขาเอ่อ ทำตามเสียงที่ที่ที่เขานั่งนำนั่งสมาธิค่ะตอนนี้คือเขาเขาหายใจคล่อง
อืม
พยาบาลหรือว่าอะไรก็ช่วยเขาไม่ได้เขาบอกว่างั้นเอางี้เดี๋ยวฉันพานั่งนั่งสมาธิ เขาหายใจเป็นปกติค่ะ
อื ม
<chuckles> ค่ะ
ก็คือนำธรรมะไปใช้ทั้งในชีวิตของตัวเอง แล้วก็ไปใช้แนะนำคนอื่นด้วย โดยเฉพาะหน้าที่การงานที่ตัวเองได้ ได้มีโอกาสดูแลผู้สูงอายุอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้โฮ ต้องบอกว่าเรื่องราวของพี่ปานี่เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะ
ค่ะ
วันนี้ที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันให้กับสมาชิก Zoom ได้ทราบนะคะ วันนี้ค่ะต้องขอบคุณคุณลำดวน พุกกอดนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเป็น Zoom Idol ให้กับเราขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็เห็นง่ายๆเลยนะคะ ว่าการทำหน้าที่กัลยาณมิตรนี่นะคะ ก็เป็นเรื่องง่ายๆใกล้ตัว แล้วก็ใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ นั่นก็คือสื่อโซเชียลนั่นเองนะคะ ทำหน้าที่ได้นะคะ เราก็สร้างความสุขให้เกิดขึ้น แล้วก็สร้างกระแสของคนดีนะคะ ให้เกิดขึ้นในสังคมด้วยนะคะ วันนี้ลาสมาชิก Zoom ทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ